นี่ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศที่คุณจะเลื่อนผ่านได้อีกต่อไป แต่นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่กำลังดังไปทั่วโลก เมื่อรัฐบาลของมหาอำนาจในยุโรปอย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ พร้อมใจกันออกประกาศด่วนที่สุดถึงพลเมืองของตนว่า ให้ออกจากประเทศอิหร่านทันที คำสั่งอพยพฉุกเฉินแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และเมื่อมันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า สถานการณ์ได้ก้าวข้ามเส้นตายไปแล้ว จากการประท้วงธรรมดากลายเป็นพื้นที่อันตรายที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง ล่าสุด สหประชาชาติ หรือ UN ได้ทำสิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยการออกแถลงการณ์ประณามรัฐบาลอิหร่านอย่างรุนแรงที่สุด โดยระบุชัดเจนว่านี่คือ วงจรแห่งความรุนแรง ที่กำลังหมุนวนจนเกินจะควบคุม รัฐกำลังหันกระบอกปืนเข้าหาประชาชนของตัวเอง และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงปืน คือความเงียบงันจากการถูกตัดขาดโลกภายนอก ภาพที่คุณเห็นตามหน้าข่าวสั้นๆ อาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้วงล้อมของการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต คือความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าที่เราจินตนาการได้ คำถามสำคัญ ที่โลกกำลังกลั้นหายใจรอคำตอบคือ สถานการณ์นี้จะจบลงอย่างไร มันจะลุกลามกลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ หรือจะเป็นชนวนระเบิดลูกใหม่ที่จะพังทลายเสถียรภาพของตะวันออกกลางและเศรษฐกิจโลก ในคลิปนี้ เราจะไม่คุยแค่ผิวเผิน แต่เราจะเจาะลึกเบื้องหลังคำเตือนของยุโรป และวิเคราะห์ความจริงที่ถูกปิดซ่อนไว้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่ผลกระทบของมันจะมาถึงตัวคุณ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงความรุนแรงในระดับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจภาพรวมของสังคมอิหร่านก่อนว่า พวกเขาเดินทางมาถึงจุดแตกหักนี้ได้อย่างไร เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน และมันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของความอัดอั้นตันใจ ที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนาน หลายทศวรรษ เหมือนกับระเบิดเวลาที่ถูกตั้งไว้นานแล้ว และในที่สุด เข็มเวลาก็เดินมาถึงจุดระเบิด ปัญหาพื้นฐานที่สุด เริ่มจากวิกฤตเศรษฐกิจที่กัดกินชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนอย่างรุนแรง ค่าเงินของอิหร่านตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูงขึ้น จนประชาชนจำนวนมากไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้อีกต่อไป โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกำลังหลักของชาติ พวกเขาเรียนจบมาแต่กลับไม่มีงานทำ มองไม่เห็นอนาคต และรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตของพวกเขากำลังมาถึงทางตัน ความคับแค้นใจเรื่องปากท้องเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ คือการเปลี่ยนผ่านของข้อเรียกร้อง จากการประท้วงเรื่องราคาอาหารและความเป็นอยู่ ไฟแห่งความโกรธแค้นได้ลุกลามไปสู่ประเด็นที่ใหญ่กว่า และอันตรายกว่า นั่นคือการตั้งคำถามกับอำนาจรัฐโดยตรง ประชาชนเริ่มตะโกนถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีสิทธิ ไม่มีเสียง และไม่มีทางเลือกในการกำหนดชีวิตของตนเอง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อประชาชนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ความกลัวที่มีต่ออำนาจรัฐจึงเริ่มจางหายไป และเมื่อรัฐบาลอิหร่านเลือกที่จะตอบโต้เสียงเรียกร้องเหล่านี้ ไม่ใช่ด้วยการเปิดโต๊ะเจรจาหรือรับฟังปัญหา แต่กลับเลือกใช้กำปั้นเหล็ก หรือการใช้กำลังเข้าปราบปรามทันที มันจึงเปรียบเสมือนการราดน้ำมันลงบนกองไฟ จากความไม่พอใจธรรมดา กลายเป็นความโกรธแค้นที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่าง การตัดสินใจใช้ความรุนแรงตั้งแต่เริ่มต้นของรัฐบาล คือความผิดพลาดเชิงยุทธศาสตร์ ที่ทำให้สถานการณ์บานปลายจนยากจะกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ในอิหร่านน่ากลัวขึ้น แบบก้าวกระโดด และยกระดับความรุนแรงไปสู่จุดวิกฤต ไม่ใช่แค่จำนวนเจ้าหน้าที่ปราบจลาจล หรืออาวุธที่พวกเขาถืออยู่ในมือ แต่คือการใช้ยุทธวิธีที่โหดร้ายและเลือดเย็นที่สุดในยุคดิจิทัล นั่นคือ การตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือ digital blackout นี่ไม่ใช่ปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคืออาวุธสงครามข่าวสารที่ถูกวางแผนมาอย่างเป็นระบบ เพื่อปิดหู ปิดตา และปิดปากประชาชนในวินาทีที่วิกฤตที่สุด ในทางเทคนิค รัฐบาลอิหร่านไม่ได้แค่ดึงปลั๊กออกเฉยๆ แต่พวกเขาเลือกใช้วิธีการที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่น การจำกัดความเร็วอินเทอร์เน็ตจนแทบใช้งานไม่ได้ การบล็อกแอปพลิเคชันสื่อสารหลักอย่าง Instagram หรือ WhatsApp ซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่ชาวอิหร่านใช้ติดต่อกับโลกภายนอก และในบางพื้นที่ที่มีการปะทะรุนแรง สัญญาณจะถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในขณะที่คุณกำลังเผชิญหน้ากับความตาย เสียงปืนดังขึ้นรอบตัว แต่โทรศัพท์ในมือคุณกลับกลายเป็นแค่ก้อนอิฐที่ไร้ค่า คุณไม่สามารถไลฟ์สดขอความช่วยเหลือ ไม่สามารถส่ง location ให้ครอบครัวรู้ว่าคุณปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่สามารถส่งหลักฐานความโหดร้ายออกไปให้โลกเห็นได้ ยุทธวิธีนี้มีเป้าหมายหลัก2ประการ ประการแรกคือเพื่อทำลายการรวมตัวของผู้ชุมนุมทำให้การนัดหมายและการเคลื่อนไหวเป็นไปได้ยาก แต่เป้าหมายที่2นั้นน่ากลัวยิ่งกว่า คือการสร้างพื้นที่มืดหรือ Black Site ขนาดมหึมาขึ้นมา เมื่อไม่มีกล้อง ไม่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีพยานรู้เห็นจากภายนอก เจ้าหน้าที่รัฐจะสามารถใช้ความรุนแรงระดับไหนก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตรวจสอบ นี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า อาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่เลวร้ายที่สุด มักเกิดขึ้นในความมืดที่แสงสว่างส่องไปไม่ถึง ผลกระทบที่ตามมาทันที คือ ความสับสนอลหม่านของข้อมูล ข่าวลือเริ่มทำงานแทนความจริง ตัวเลขผู้เสียชีวิตกลายเป็นปริศนา บางสำนักข่าวบอกว่าหลักร้อย แต่ข้อมูลจากภาคพื้นดินที่หลุดรอดออกมาได้อย่างยากลำบาก บ่งชี้ว่าตัวเลขจริง อาจพุ่งสูงไปถึงหลักพัน นี่คือสงครามจิตวิทยา ที่ทำให้ประชาชนรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว ในขณะที่โลกภายนอกก็ได้ แต่คาดเดาจากเศษเสี้ยวข้อมูลที่กระจัดกระจาย ซึ่งความไม่รู้นี้เอง คือสิ่งที่รัฐบาลต้องการมากที่สุด ท่ามกลางความเงียบงัน และการปิดกั้นข่าวสาร ที่รัฐบาลอิหร่านพยายามสร้างขึ้น เพื่อหวังจะจัดการปัญหาภายในเงียบๆ แต่คราวนี้ สหประชาชาติ หรือUNตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวในระดับที่ไม่ธรรมดา และรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ปกติแล้ว ในเวทีการทูตระดับโลก ภาษาที่UNใช้มักจะเป็นภาษาที่ประนีประนอม มีความระมัดระวังสูง และมักจะใช้คำว่า ห่วงใย หรือ กังวล เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่แถลงการณ์ล่าสุดจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ กลับฉีกทุกกฎเกณฑ์เดิมทิ้งไป ด้วยการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง ตรงไปตรงมา และเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกจนน่าตกใจ ใจความสำคัญที่UNสื่อสารออกมาคือคำว่า ตกใจและหวาดหวั่นอย่างยิ่ง ต่อพฤติกรรมของรัฐบาลอิหร่าน และคำสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนขีดเส้นใต้ไว้คือคำว่า วงจรแห่งความรุนแรง ซึ่งUNชี้ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การควบคุมฝูงชนตามมาตรฐานสากล แต่มันคือการที่รัฐกำลังไล่ล่าประชาชนของตัวเอง UNมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่ามีการใช้ กระสุนจริง ยิงใส่ผู้ชุมนุมที่ปราศจากอาวุธ มีการจับกุมคุมขังแบบเหวี่ยงแห โดยไม่มีกระบวนการยุติธรรมรองรับ และที่เลวร้ายที่สุดคือการขู่ว่าจะใช้โทษประหารชีวิต กับผู้ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐาน การที่ UN ออกมาพูดชัดเจนขนาดนี้ คือการตบหน้าฉากหน้าของรัฐบาลอิหร่านที่พยายามสร้างภาพว่าผู้ชุมนุมคือ จลาจล หรือผู้ก่อการร้าย เพราะ UN ยืนยันหนักแน่นว่า คนเหล่านี้คือผู้ประท้วงอย่างสันติ ไม่ใช่ศัตรูของรัฐ การกระทำของรัฐบาล จึงถือเป็นการละเมิดกฎหมายสิทธิมนุษยชน ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง นี่ยังไม่รวมถึงข้อเรียกร้องที่แข็งกร้าวที่สุดในแถลงการณ์ฉบับนี้ นั่นคือการบีบให้รัฐบาลอิหร่าน ต้องยอมให้มีการสอบสวนโดยอิสระจากองค์กรภายนอก และต้องยุติการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารทันที นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่บอกว่า ความอดทนของประชาคมโลกที่มีต่ออิหร่านได้สิ้นสุดลงแล้ว และจากนี้ไป สายตาของนานาชาติจะจับจ้องทุกความเคลื่อนไหวในเตหะรานอย่างไม่กระพริบตา หลังจากที่UNจุดพลุสัญญาณเตือนภัย สิ่งที่ตามมาติดๆ คือปฏิกิริยาตอบรับแบบโดมิโน จากชาติมหาอำนาจในยุโรป ที่เปลี่ยนจากท่าทีของการเฝ้าระวัง มาเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ขั้นเลวร้ายที่สุด การที่เยอรมนี ฝรั่งเศส และอังกฤษ พร้อมใจกันออกประกาศเตือนให้พลเมืองของตน รีบออกจากอิหร่าน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่ความห่วงใยในความปลอดภัยทั่วๆไป แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลลึกๆ ในระดับยุทธศาสตร์ความมั่นคง เพราะสิ่งที่ยุโรปกลัวที่สุดในตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการประท้วง แต่คือความเสี่ยงที่พลเมืองตะวันตก จะถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง หรือที่เรียกกันว่า การทูตตัวประกัน ในสถานการณ์ที่รัฐบาลอิหร่านกำลังหลังพิงฝา มีความเป็นไปได้สูงที่ชาวต่างชาติ อาจตกเป็นเป้าหมายของการจับกุมแบบไร้เหตุผล เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองกับชาติตะวันตก ในการลดแรงกดดัน หรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ นี่คือความเสี่ยงที่จับต้องได้จริง และเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ยุโรปต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้จริง ๆ คือฝันร้ายที่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือ วิกฤตผู้ลี้ภัยระลอกใหม่ ยุโรปยังคงจำภาพความวุ่นวายจากวิกฤตผู้ลี้ภัยซีเรียเมื่อหลายปีก่อนได้ดี และถ้าหากอิหร่านที่มีประชากรกว่า 80 ล้านคนเกิดล่มสลาย หรือเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาจริง ๆ คลื่นมนุษย์มหาศาลที่จะทะลักเข้าสู่ยุโรป จะกลายเป็นหายนะทางสังคม และเศรษฐกิจที่รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า นอกจากนี้ ยังมีประเด็นเรื่อง ความมั่นคงทางนิวเคลียร์ที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ความไม่สงบภายในประเทศ อาจส่งผลกระทบต่อการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ที่เปราะบางอยู่แล้ว โลกตะวันตก ตระหนักดีว่า รัฐบาลที่กำลังจนตรอกอาจตัดสินใจทำอะไรที่คาดเดาไม่ได้ และการปล่อยให้อิหร่านถลำลึกไปสู่ความโกลาหล โดยที่มีเทคโนโลยีนิวเคลียร์อยู่ในมือ คือสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ ดังนั้น การขยับตัวของยุโรปในครั้งนี้ จึงเป็นการเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกจากระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในตะวันออกกลาง มาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจกำลังคิดว่า เรื่องการประท้วงในอิหร่านดูเป็นเรื่องไกลตัว และคงไม่กระทบอะไรกับชีวิตประจำวันของเราที่เมืองไทย แต่ผมขอบอกเลยว่า ความคิดนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนไปทันที ถ้าเรากางแผนที่โลกดู เพราะอิหร่านไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเทศหนึ่งในตะวันออกกลาง แต่พวกเขาคือนายทวารที่เฝ้าประตูบานสำคัญที่สุดของโลกเศรษฐกิจ นั่นคือ ช่องแคบฮอร์มุส เส้นทางขนส่งน้ำมัน ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโลกใบนี้ กว่า 1 ใน 5 ของน้ำมันดิบทั่วโลก ต้องเดินทางผ่านช่องแคบแคบแคบนี้ และอิหร่านก็มีศักยภาพทางทหารมากพอที่จะปิดตายเส้นทางนี้ได้ทุกเมื่อ หากสถานการณ์บีบบังคับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากวิกฤตการเมืองภายในลุกลามจนรัฐบาลอิหร่านตัดสินใจใช้ไพ่ตาย ใบสุดท้ายเพื่อตอบโต้การกดดันจากตะวันตก หรือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน ด้วยการปิดช่องแคบฮอร์มุส สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีคือ หายนะราคาพลังงาน ราคาน้ำมันโลกจะพุ่งทะยานขึ้นแบบติดจรวด และแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาน้ำมันหน้าปั๊มในประเทศไทย ค่าขนส่งสินค้า ค่าไฟฟ้า และราคาอาหารจานเดียวที่คุณกินทุกวัน เงินเฟ้อที่เราบ่นว่าหนักอยู่แล้ว อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่กำลังจะตามมา นอกจากเรื่องปากท้อง นี่คือกระดานหมากรุก ที่มหาอำนาจกำลังเดินเกมกันอย่างดุเดือด สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกกำลังตกอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ด้านหนึ่งต้องสนับสนุนสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องการเสถียรภาพทางพลังงานเพื่อพยุงเศรษฐกิจของตัวเอง ในขณะที่มหาอำนาจอีกฝั่งอย่างรัสเซียและจีน ก็กำลังจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะความวุ่นวายในอิหร่าน อาจหมายถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจครั้งใหญ่ในภูมิภาค หากอิหร่านล้มลง หรือเปลี่ยนขั้วการเมือง พันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางจะถูกล้างไพ่ใหม่ทั้งหมด ดังนั้น วิกฤตครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนอิหร่าน แต่มันคือเดิมพันที่วางอยู่บนความมั่นคงของกระเป๋าเงินคุณ และอนาคตของเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่เราจะสรุปทุกอย่าง ผมอยากขอให้ทุกคนวางตัวเลขทางเศรษฐกิจและแผนที่การเมืองลงชั่วคราว แล้วหันมามองสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ชีวิตของมนุษย์ เพราะภายใต้สถิติผู้เสียชีวิตที่เราได้ยินผ่านข่าว ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักพัน แท้จริงแล้วมันคือลมหายใจของคนหนุ่มสาวที่มีความฝัน มีอนาคต และมีครอบครัวที่รอคอยการกลับมาของพวกเขา มีรายงานมากมายจากองค์กรสิทธิมนุษยชนที่เล่าถึงเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นอายุเพียง 20 ต้นๆนักศึกษามหาวิทยาลัย หรือแม้แต่เด็กมัธยม ที่เพียงแค่ก้าวขาออกจากบ้านไปเพื่อเรียกร้องอนาคตที่ดีกว่า หรือบางคนเพียงแค่ไปยืนดูเหตุการณ์ด้วยความสงสัย แต่จุดจบของพวกเขากลับเหมือนกัน คือการไม่ได้กลับบ้านอีกตลอดกาล สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด และถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ คือชะตากรรมของครอบครัวผู้สูญเสีย หลายครอบครัวต้องเผชิญกับความเจ็บปวดสองต่อ ต่อแรกคือการสูญเสียลูกหลานอันเป็นที่รัก แต่ต่อที่สองคือการถูกพรากสิทธิแม้กระทั่งการไว้อาลัย มีรายงานที่น่าตกใจว่า เจ้าหน้าที่รัฐพยายามปกปิดตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยการยึดร่างผู้เสียชีวิตไว้ ไม่ยอมคืนให้กับครอบครัวเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือบีบบังคับให้รีบฝังศพอย่างเงียบเชียบในเวลากลางคืนโดยห้ามบอกใคร เพื่อป้องกันไม่ให้งานศพกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการประท้วงระลอกใหม่ ลองจินตนาการถึงหัวอกของพ่อแม่ที่ไม่รู้ แม้กระทั่งว่าลูกของตัวเองสิ้นใจเมื่อไหร่ หรือร่างไร้วิญญาณถูกฝังอยู่ที่ไหน ความโหดร้ายนี้มันเกินกว่าเส้นแบ่งของคำว่าการเมือง แต่มันคือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างถึงที่สุด และนี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมโลกถึงนิ่งเฉยไม่ได้ ทำไมอันถึงต้องเกรี้ยวกราด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องภายในของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือการต่อสู้เพื่อยืนยันว่า ชีวิตของประชาชนไม่ใช่ผักปลาที่อำนาจรัฐจะกำจัดทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ตามอำเภอใจ เมื่อมองดูสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว เรากำลังยืนอยู่หน้าประตู ทางประวัติศาสตร์ที่อิหร่านต้องเลือกเดิน และไม่ว่าจะเลือกทางไหน ประเทศนี้จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉากทัศน์ที่เราอาจได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้มีอยู่ 3 ทางหลักๆ ทางแรกคือ รัฐบาลใช้กำลังปราบปรามขั้นเด็ดขาดจนเสียงเงียบลง ซึ่งอาจจะรักษาอำนาจไว้ได้ในระยะสั้น แต่ต้องแลกมาด้วย การเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวจากประชาคมโลก และสังคมภายใน ที่แตกร้าวรอวันระเบิดอีกครั้ง ทางที่ 2 คือ การยอมถอยและเปิดพื้นที่เจรจา ซึ่งดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุด ในสายตาผู้เชี่ยวชาญ เพราะรัฐบาลมองว่า การประนีประนอมคือความอ่อนแอ และทางสุดท้ายที่น่ากังวลที่สุด คือการแตกหักจนนำไปสู่สงครามกลางเมือง หรือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้คือ กำแพงแห่งความกลัว ของประชาชนได้พังทลายลงแล้ว พวกเขาได้ข้ามเส้นที่ไม่เคยกล้าข้ามมาก่อน และเมื่อตะเกียงแห่งความหวังถูกจุดขึ้นท่ามกลางความมืดมิด มันยากที่จะดับลงได้ง่ายๆ อิหร่านกำลังเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย และบทสรุปของเรื่องนี้จะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลกอย่างแน่นอน บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้รับจากวิกฤตการณ์ในอิหร่านครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ แต่มันคือเครื่องเตือนใจที่ดังก้องว่า เสรีภาพไม่ใช่ของฟรี และในโลกยุคปัจจุบัน ความเงียบเฉยของเราอาจกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เตหะราน อาจกลายเป็นบทเรียนหรือเป็นลางบอกเหตุให้กับที่อื่น ๆ ในโลกได้ หากเราไม่ช่วยกันจับตาดู ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมระดมสมอง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับว่า ในสถานการณ์ที่เปราะบางและซับซ้อนเช่นนี้ คุณคิดว่า ประชาคมโลกและUN ควรเดินหมากอย่างไรต่อไป ระหว่างการใช้มาตรการกดดันขั้นสูงสุดเพื่อบีบรัฐบาล หรือควรระมัดระวังไม่ให้ล้ำเส้นจนกลายเป็นข้ออ้างในการปิดประเทศถาวร แบบไหนที่จะช่วยรักษาชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้จริง ลองสมมุตินะครับว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ที่ถูกตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต คุณอยากให้คนข้างนอกตะโกนแทนคุณว่าอะไร พิมพ์ความคิดเห็นและมุมมองของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เปิดกว้างสำหรับทุกความคิดเห็นที่แตกต่าง และถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ข่าวโลกแบบเจาะลึกทันสถานการณ์ และเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญให้ผมผลิตคอนเทนต์คุณภาพต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ